โอเวอร์แมนเป็นหุ่นยนต์ขนาดใหญ่ ลักษณะเหมือนคนที่ใส่เกราะ เรียกว่าโอเวอร์โค้ท
作戦失敗。
สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้สารานุกรมเหล็กไหลข้อมูลหุ่นยนต์เก่าเราจะมาพูดถึง King Gainer King Gainer ประเภทเลียว Overman King Gainer กันยายน 2002 ถึงมีนาคม 2003 บนทีวีมี 26 ตอนในโดมโพลิส ประเทศไซบีเรีย เกนเนอร์ซันกา แชมป์วิดีโอเกม ถูกจับกุมข้อหาต้องสงสัยว่าเป็นผู้อพยพ ขณะที่กลุ่มทีมกูลี่ พยายามวางแผนจะชิงโอเวอร์แมน หุ่นยนต์ชีวภาพ ที่จะถูกใช้กันการอพยพ เกนได้เข้าไปมีส่วนร่วม และเริ่มแผนการอพยพ พล็อตเรื่องของ Overman King Gainer มาจากการดัดแปลงนิยายชุด ลาคอมเปนเดการ์ด ของจอร์จจีนอานู ชาวฝรั่งเศส โอเวอร์แมนเป็นหุ่นยนต์ขนาดใหญ่ ลักษณะเหมือนคนที่ใส่เกราะ เรียกว่าโอเวอร์โค้ท เนื้อหาหลักจะเป็นเรื่องราวของการเดินทางและการอพยพ เพื่อค้นหาดินแดนใหม่ อาจถือได้ว่าซีรีส์นี้คือการรีเมคซาบังเกิล คิงเกนเนอร์ได้รับการออกแบบตัวละครโดย อากิมะ นักวาดภาพประกอบของแคปคอม
作戦失敗。
นักบินหลักและยูนิตที่ปรากฏ เกนเนอร์ซันกา คิงเกนเนอร์ ตัวเอกของซีรีส์และนักบินประจำของคิงเกนเนอร์ แชมป์วิดีโอเกม ที่ใช้ทักษะและไหวพริบมาใช้ในการควบคุมหุ่นยนต์
作戦失敗。
เกนบีจู เอ็มเพรันซา ฉายา แบ็กเซาเทิร์นครอส สไนเปอร์ประจำทีมอพยพ ยูนิตเอ็มเปรันซาของเขา ก็เป็นประเภทโจมตีระยะไกล ซีรีส์ออน Super Robot Wars Z K X Omega
一気に行く。愛と勇気は言葉。それが分かればオーバーヒートだ。燃え上がれ、燃え上がれ、キングゲイナー。燃え尽きるまでやるんだ。見たか、僕だってやるときはやるんだ。
作戦失敗。
สำหรับคลิปนี้นะคะเกาลัดก็ขอลาไปก่อน ครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ